อ่าเพื่อนๆผมมาพักอยู่ที่ปั๊ม พี ที นะตรงบริเวณของจังหวัดสิงห์บุรีนะ ใกล้ๆกับมี เค เอฟ ซี ของปั๊มอื่นๆเขาด้วยแหละ ส่วนนี้มีปั๊มติดๆกันหลายปั๊มเลยนะ เพื่อนมาจอดเข้าห้องน้ำแล้วก็เห็นตรงนี้เนี่ยเห็นสิ่งนี้เพื่อน เป็นไง บรรยากาศดีมากเลยอะลมเย็นๆนะครับเช้าๆเห็นท้องนาเห็นนก มีสวนดอกไม้ด้วยอะไรด้วย เห็นไหม เขาก็ทำเอาไว้แบบให้คนแบบมาพักผ่อนนะมาแบบ ขับรถมาไกลๆเหนื่อยๆอะ พักสายตามั่ง พักรถพักอะไรแบบนี้นะ อืม เราไปดูกันนะเป็นยังไง ทำเป็นอ่างน้ำอะ ดูนะ เขียนว่ายินดีต้อนรับนะ เดินไปดูดิ ก็ใหญ่อยู่นะกว้างนะ มันจะไม่เดินนะ เนี่ยอดไม่ได้อะ เอาดูก่อน อืมเห็นไหม สวยอะ เขามีที่นั่งตรงนั้นด้วยนะ น่าจะนะเหมือนกับให้เราไปนั่ง นั่งชมท้องนาหรือเปล่ามาดูกันนะโอ้โห เข้าใจทำอ่ะ สวยอ่ะโหถ้าเป็นตอนเช้าๆนะ เช้าตรู่นี่จะจะดีมากเลยอ่ะเพื่อน นกเยอะอ่ะเห็นไหม โอ้โห สวยวะ นี่เห็นไหมเพื่อน อือหือ โอ้ได้กลิ่นแบบนี้เพิ่งนึกถึงสมัย ตอนไปแถวไหนนะมินบุรีแถว ที่ติดท้องนาเนี่ยดูดิสิงห์บุรีเออใช่แถวสุพรรณอะไรเงี้ย ดูดิ นี่เป็นไงเคพาร์คเห็นไหม โอ้โห นี่ดู มีนกด้วย นี่โอ้โหดูนะ เฮ้ยถ้าไม่มีไม่เดินเข้ามาไม่รู้เลยเนี่ย นี่เค เคพาร์ค at สิงห์บุรีนะครับมีป้ายเขียนไว้ด้วยเห็นปะ นี่เห็นไหม โอ้แจ๋วแจ๋วอ่ะ ก็มีเก้าอี้ให้นั่งนะ นี่เห็นนะ นั่งแบบนี้ดูท้องนานะ เฮ้ย ขอนั่งชิงช้าหน่อยฮะ ดูดิ แดดร้อนนะแต่โอเค โอ้แจ๋วอ่ะ โห ชิลมากเลยอ่ะ เห็นท้องนาด้วย โอ้โหเสียเดียวแดดมันแรงไปนิดนะ แต่โอเคอยู่อะโอ้แจ๋วอะ สวยสวยเพื่อน อ่ะดูกันต่อ นี่เห็นไหมเขามีเก้าอี้ให้นั่งด้วยเห็นปะ โอ้โหนี่สวยอะ โอ้โหมีทั้งปลั๊กไฟให้อะไรให้โอ้ที่นี่บริการดีนะ ดูดิ สวยไหมอะ เราถ่ายรูปหน่อย โอ้โห แจ๋วอะ เนื้อข้าวกำลังออกรวงนะเพื่อนทุกๆที่ช่วงเนี้ยที่ผ่านๆมานะกำแพงเพชรที่ผมเห็นนะ กำแพงเพชรเอยจังหวัดตากชัยนาท อืม ข้าวเริ่มออกรวงแล้วอะ นครสวรรค์เมื่อกี้เหมือนกันนะ เออเห็นไหม เขียวขจีนะสบายตามากเลยอะ นี่แหละคือสิ่งที่ผมชอบมากเลย มัน บรรยากาศมันแตกต่างกับบนดอยนะเพื่อนที่เชียงใหม่หรือทางภาคเหนือมันก็อีก feel หนึ่งนะ ทางภาคกลางก็อีก feel หนึ่ง feel แบบเนี้ยที่ราบลุ่มเนาะ <coughs> อืมขอโทษครับ โอ้โหเนี่ยตรงเนี้ยนะถ้าเป็นที่ที่ผมเคยอยู่แถวนครปฐมหรือว่าฉะเชิงอ่ะ กระทุ่มแบนสมุทรสาครใช่ไหม ที่ติดนาแบบเนี้ยเขาจะทำเป็นคาเฟ่นะ คาเฟ่แล้วมีกาแฟขายมีอะไรเงี้ยดูสถานที่ดูองค์ประกอบเป็นตรงเนี้ยทำได้นะเพื่อน แต่อาจจะเป็นว่าเขาอาจจะไม่อยากคิดจะทำนะเนี่ยดูดิ ดูบรรยากาศนะ เห็นปะนี่มีอ่างน้ำมีอะไรด้วยเห็นไหม โอ้โหแจ๋วอะเห็นไหม เนี่ยทางนี้ก็เป็นร้านอาหารด้วยนะ ออกไปนี่ก็เป็นที่จอดรถละโอ้โหลม ลมเย็นดีมากเลยอะ อากาศดีอะ อือหือได้ออกมายืดเส้นยืดสายมั่งนะ นะครับนั่งอยู่ในรถนานๆมันก็เมื่อยใช่ป่ะมันก็ปวดเนื้อปวดตัวใช่ป่ะ เนี่ยให้ดูบรรยากาศนะ โอ้โหชอบจริงเลยอะ โอ้โห ถ้าไม่จอดเราจะไม่รู้เมื่อกี้ไม่ถ้าไม่คิดจะจอดในปั๊มนี่จะไม่เห็นแบบนี้เลยนะเพื่อน สวยอะสวยจริงๆ เออ โอ้สวยครับนะก็มีเวลาว่างๆนะมานะ ก็ลองลองถ้าขับผ่านจังหวัดจังหวัดสิงห์บุรีนะครับแล้วก็เอาแวะมาทางนี้นะปั๊มพีทีนะ นะปั๊มพีทีนี่แหละจะได้เห็น บรรยากาศแบบนี้นะเพื่อนเนี่ยเห็นปะเห็นมีตรงนู้นสีส้มหลังคาสีส้มอะเป็นร้านอาหารนะเพื่อนร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรพวกนี้นะ โอ้โหเจ้าของที่ใจบุญมากเลยนะทำแบบนี้นะแบบ ให้คนรู้สึกว่าเออแบบเขา เขาได้รู้สึกพักผ่อนหย่อนใจอ่ะ เขาพัฒนาพื้นที่เขาแบบเออว่ะทำออกมาดีอ่ะ นี่ดอกอะไรอ่ะ อุ้ยสวยเว้ยดูดิเห็นป่ะดอกสีม่วงๆเนี่ย ดอกอะไรวะ เออไม่เห็นนะ สวยด้วย เห็นไหมเพื่อนดอกสีม่วงๆเนี่ย โอ้ เคยเห็นแต่ดอกสีส้มนะที่เชียงใหม่อะ ใช่ป่ะสีส้มแป๊ดๆเมื่อวานซืนนี้ผมขับไปแล้วผม ผมทำให้เพื่อนดูอะ โอ้ สดชื่นเลยอะ หายเหนื่อยเลยอะ โอ้แจ๋วอะ ดูดิ โอเคนะ ก็อย่าลืมนะปั๊มปตทไอ้ปั๊มพีทีนะเพื่อน ในโซนนี้นะ เนี่ย ของจังหวัดสิงห์บุรีนะครับมาแล้วก็อย่าลืมแวะมา อุดหนุนอาหารเขาแล้วก็หรือยังไงก็แล้วแต่แล้วก็เดินมาเนี่ยพักผ่อนหย่อนใจตรงริมนานี่นะสวยจริงๆนะเพื่อนโอเคครับแค่นี้แล้วรู้กันต่อ